นอกจากผลการแข่งขันของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในเกมเสมอกับลีดส์ยูไนเต็ด 2-2 ที่ทำให้สาวกผีแดงส่ายหัวกันแล้วข่าวใหญ่ในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมาของทีมคือเรื่องการเข้าเทคโอเวอร์สโมสรจากกลุ่มทุนใหม่ซึ่งกำลังจะเป็นที่จับตามองกันอยู่ในตอนนี้ว่าใครจะได้ไปอย่างที่ทราบกันดีว่าหลายเดือนที่ผ่านมาตระกูลเกลเซอร์ได้ประกาศสิ่งที่แฟนบอลอยากได้ยินมากที่สุดนั่นคือการตัดสินใจขายกิจการของปีศาจแดงได้สักทีซึ่งมาจนถึงปัจจุบันมันก็เริ่มมีความคืบหน้าขึ้นมาบ้างนะครับล่าสุดคือมีรายงานว่ากลุ่มทุนจากกาตาร์ได้ติดต่อขอซื้อทีมเข้ามาแล้วนั่นทำให้หุ้นของแมนยูไนเต็ดนั้นดันสูงขึ้นมากเลยทีเดียวคราวนี้รายละเอียดต่างๆแล้วมันเป็นยังไงเพราะเราต่างต้องไม่ลืมว่าก่อนหน้านี้ก็มีอีกฝ่ายที่สนใจจะเทคโอเวอร์นั่นคือทางเซอร์จิมแรตคลิฟด้วยเช่นกันคาเวโซเฮโคนะครับนักข่าว senior ของ Sky Sport คนดีคนเดิมผู้คร่ำวอดอยู่ในวงการฟุตบอลมาอย่างยาวนานได้รวบรวมเรื่องราวที่แฟนบอลสนใจทำเป็น Q&A ออกมาให้เราได้รับรู้เรื่องราวอย่างละเอียดในการเทคโอเวอร์ครั้งนี้กันถ้าใครรักใครชอบคลิปของพวกเราทีมงานฟุตบอลแม็กซ์ ขอฝากให้ทุกท่านกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดดาวเพื่อแจ้งเตือนคอนเทนต์ใหม่ๆจากทีมงานฟุตบอลแม็กซ์ด้วยนะครับ ใครบ้างที่สนใจซื้อแมนยูไนเต็ด รายชื่อแรกที่เข้ามามีเอี่ยวในการเทคโอเวอร์สโมสรครั้งนี้เอาจริงๆพวกเขามีข่าวมาตั้งแต่ก่อนที่เกลเซอร์ยังไม่ประกาศขายด้วยซ้ำนั่นก็คือกลุ่ม Ineos ของเซอร์จิมแรตคลิฟที่เป็นแฟนบอลของปีศาจแดงคนหนึ่งด้วยนอกจากนั้นก็ยังมีรายงานว่ายังมีกลุ่มจากสหรัฐอเมริกาที่ให้ความสนใจเช่นกันรวมถึงทางตะวันออกกลางและข่าวล่าสุดก็คือกาตาร์โดยจำนวนผู้ที่สนใจเข้ามาเป็นเจ้าของแมนยูไนเต็ดทางโซเฮโคอ้างว่าไม่ได้มีมากเท่ากับตอนที่เชลซีขายสโมสรที่มีร่วมถึง100ฝ่ายอาจจะสืบเนื่องจากกระแสข่าวซึ่งทำให้บรรดานักธุรกิจบางกลุ่มก็อาจจะมาแค่ present ตัวเองเพื่อหวังผลทางธุรกิจก็เป็นได้มีแนวโน้มว่ามีผู้ซื้อรายอื่นที่มีศักยภาพสำหรับแมนยูไนเต็ดซึ่งได้ติดต่อผ่านเดอะเรนกรุ๊ปที่เป็นฝ่ายจัดแจงเรื่องการซื้อขายครั้งนี้ร่วมกับทางตระกูลเกลเซอร์ในรายละเอียดที่แท้จริงนั้นยังไม่มีใครทราบนะครับเพราะมันเป็นข้อตกลงในการรักษาความลับระหว่างผู้ซื้อและผู้ขายนอกจากนี้ยังมีประเด็นที่น่าสนใจอีกหนึ่งอย่างคือการร่วมการลงทุนมีรายงานออกมาว่าตระกูลเกลเซอร์เองก็อาจจะมองเรื่องของการเข้าร่วมลงทุนไว้เหมือนกันแทนที่จะเข้ามาเทคโอเวอร์ทั้งหมดมีการบันทึกไว้ว่าพวกเขากำลังวางแผนที่จะพัฒนาสนามโอลด์ แทร็ฟฟอร์ดรวมถึงแคริงตันนั่นทำให้เรื่องอาจจะจบที่การมีผู้ร่วมลงทุนเข้ามาทำสิ่งเหล่านี้ด้วยการทุ่มเงินถึง 1,000 ล้านปอนด์ก็มีความเป็นไปได้อยู่เหมือนกันนะครับหุ้นของแมนยูไนเต็ดนั้นสูงขึ้นเป็น2เท่าในตลาดหลักทรัพย์ที่นิวยอร์กหลังจากที่ตระกูลเกลเซอร์ประกาศขายทีมเมื่อเดือนพฤศจิกายนปีที่แล้วและเมื่อไม่กี่วันก่อนก็เพิ่มขึ้นอีก 14% อยู่ที่ 24.17 เหรียญสหรัฐซึ่งเป็นการเพิ่มขึ้นมากที่สุดนับตั้งแต่ปลายเดือนพฤศจิกายนขณะที่ราคาหุ้นปัจจุบันมีมูลค่าสโมสรอยู่ที่ 3.2 พันล้านปอนด์เลยทีเดียว หากกลุ่มทุนจากกาตาร์ยื่น bid เข้ามาจริงอะไรเป็นสิ่งที่ทำให้พวกเขาสนใจ สิ่งที่ฝั่งกาตาร์ต้องการคือการต่อยอดจากแผนงานที่ผ่านมาอย่างเช่นการเป็นเจ้าภาพฟุตบอลโลกปี 2022 ซึ่งวิธีหนึ่งในการทำคือการซื้อสโมสรจากพรีเมียร์ลีกหรือถือหุ้นในสโมสรพรีเมียร์ลีกเพราะเราทราบกันดีว่านี่คือลีกฟุตบอลที่ได้รับความนิยมสูงสุดอันดับหนึ่งของโลก อย่างไรก็ตามนะครับข่าวดีสำหรับฝั่งกาตาร์อาจจะเป็นข่าวร้ายของแฟนแมนยูนั่นคือพวกเขาไม่ได้เป็นตัวเลือกเดียวในการลงทุน ยังมีสโมสรอื่นๆอีกมากมายทั้งลิเวอร์พูลเองที่ก็มีข่าวจะขายสโมสร ทีมระดับกลางๆที่ไม่ได้ใช้เม็ดเงินสูงเท่าเช่นฝั่งซาอุดิอาระเบียที่เทคโอเวอร์นิวคาสเซิลไป หรือแม้แต่เข้ามาซื้อหุ้นส่วนในสโมสรเช่นท็อตแนมฮอตสเปอร์ประธานของกาตาร์ สปอร์ตอินเวสต์เมนต์ซึ่งเป็นเจ้าของปารีส แซงต์-แชร์กแมงอย่างนาสเซอร์ อัล-เคไลฟี่ได้พบกับดานิเอล เลวีประธานสโมสรไก่เดือยทองในศึกฟุตบอลโลกและในลอนดอนเมื่อเดือนที่แล้ว แต่จากข้อมูลของฝั่งท็อตแนมการประชุมไม่ได้เกี่ยวกับการซื้อหรือลงทุนอะไรกับสโมสรแต่อย่างใดการเข้าสู่ตลาดพรีเมียร์ลีกเป็นอะไรที่น่าสนใจสำหรับกลุ่มทุนจากกาตาร์ไม่น้อย หลังจากที่เข้ามาชิมลางในวงการฟุตบอลมาแล้วในระยะเวลาหนึ่งแม้ว่าชื่อของพวกเขาจะเป็นที่สนใจของการลงทุนอื่นๆก็ตาม ความเป็นเจ้าของ เปแอสเช จะเป็นปัญหาหรือไม่ หลายๆ คนอาจจะมองไปถึงกรณีของอาร์เบไลป์ซิกและเรดบูลซัลซ์บวกซึ่งทั้งสองทีมนั้นแบ่งแยกธุรกิจกันอย่างชัดเจน แม้ว่าจะมี head ใหญ่เป็นกลุ่มเดียวกันก็ตาม แต่กลับกาตาร์ สปอร์ตอินเวสต์เมนต์มันไม่ง่ายขนาดนั้นเท่าไหร่ เพราะนาเซอร์ อัล-เคไลฟี่นอกจากจะเป็นประธานของปารีส แซงต์-แชร์กแมงเขายังเป็นประธานของยูโรเปียนคลับแอสโซเซีเอชั่นซึ่งกฎของยูฟ่ามันยากตรงที่กาตาร์ สปอร์ตอินเวสต์เมนต์จะเป็นเจ้าของสโมสรใหญ่ในยุโรปอีกหนึ่งทีมแม้ว่าพวกเขาจะเพิ่งซื้อหุ้น 21% ในสโมสรบราก้ามาก็ตาม ยกตัวอย่างเช่นถ้ากาตาร์ สปอร์ตอินเวสต์เมนต์ซื้อแมนยูจริง พวกเขาจะไม่สามารถเล่นในแชมเปี้ยนส์ลีกในฤดูกาลเดียวกันกับ PSG ได้ อย่างไรก็ตามนะครับกลุ่มทุนในประเทศกาตาร์ก็ไม่ได้มีแค่กาตาร์ สปอร์ตอินเวสต์เมนต์เจ้าเดียว ยังมีนักธุรกิจหรือผู้ลงทุนอื่นๆอีกมากมายที่สามารถซื้อหุ้นของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ หลังจากเรื่องราวด้านลบในฟุตบอลโลกที่ผ่านมา ปฏิกิริยาจะเป็นอย่างไรหากฝั่งกาตาร์จะซื้อทีมในพรีเมียร์ลีกแน่นอนว่าเรื่องนี้ค่อนข้างละเอียดอ่อนนะครับ ประเด็นเหล่านี้ต้องเกิดขึ้นแน่ แม้ว่าจะมีคนมองข้ามมันได้ แต่มันก็ต้องมีคนที่จำได้เช่นเดียวกัน กาตาร์ถูกวิจารณ์อย่างหนักในด้านสิทธิแรงงาน สิทธิสตรี และการปฏิบัติต่อกลุ่มคน LGBTQ+ ในช่วงหลายปีที่ผ่านมาจนถึงช่วงฟุตบอลโลก และแน่นอนว่ามันจะเป็นที่สนใจของสื่ออีกครั้ง หากชาวกาตาร์เทคโอเวอร์แมนยูไนเต็ด Amnesty International ได้กล่าวว่าการยื่น bid ของกาตาร์อาจจะเป็นการปลุกกระแสสำหรับพรีเมียร์ลีกที่จะเสริมสร้างกฎการเป็นเจ้าของเลยก็ได้ แต่อีกหนึ่งมุมที่น่าสนใจคือระหว่างรัฐบาลของอังกฤษกับกาตาร์นั้นเป็นไปได้ด้วยดี และไม่มีการคาดการณ์ว่าพรีเมียร์ลีกจะขัดขวางการลงทุนแต่อย่างใด คาดว่าสโมสรจะมีมูลค่าเท่าไหร่ ครอบครัวเกลเซอร์ต้องการเงินราวๆ 6,000 ล้านปอนด์สำหรับการขายสโมสร แต่ในตลาดหลักทรัพย์ทีมมีมูลค่าอยู่ที่ 2.9 พันล้าน ซึ่งเป็น gap ที่ใหญ่พอสมควร และแม้ว่ามันจะดูห่างกันขนาดนั้น แต่การประเมินมูลค่าเกือบ 3,000 ล้านนั้นยังเป็นสถิติระดับโลกของวงการฟุตบอลในเรื่องสถิติเกี่ยวกับตัวเลขทีมกีฬาที่มีการขายมูลค่าสูงสุดตกเป็นของเดนเวอร์บรองโกสทีมอเมริกันฟุตบอลชื่อดังซึ่งขายไป 3.75 พันล้านเมื่อปีที่แล้วส่วนในวงการลูกหนังเชลซีขายไปในราคา 2.5 พันล้านปอนด์นิวคาสเซิลอยู่ที่ 300 ล้านปอนด์และถ้าย้อนไปในการเทคโอเวอร์ปารีส แซงต์-แชร์กแมงเมื่อปี 2011 ในตอนนั้นมีราคาเพียงแค่ 60 ล้านปอนด์เท่านั้น อาจจะต้องยอมรับว่ามูลค่าของทั้งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและลิเวอร์พูลตอนนี้น่าจะมากกว่าเชลซีน่าเท่ากับว่าการซื้อขายครั้งนี้ไม่น่าจะต่ำกว่า 2.5 พันล้าน ส่วนราคา 6,000 ล้านที่เกลเซอร์ตั้งเอาไว้ มันอาจจะดูเวอร์วังและทำให้แฟนบอลชาวไทยหงุดหงิดไม่น้อยนะครับ ซึ่งผู้ซื้อทั้งหลายจะยอมจ่ายเงินเหล่านั้นกับทีมที่มีผลประกอบการราวๆ 580 ล้านปอนด์หรือไม่ กับเงินที่ต้องจ่ายไปกับค่าจ้างนักเตะเกือบ 80% ของรายได้ นอกนั้นยังไม่พอนะครับยังรวมถึงโครงการปรับปรุงภายในองค์กร พวกสนามซ้อม สนามแข่ง ซึ่งต้องใช้เงิน 1,000 ล้านปอนด์เลยทีเดียว ทีมจะได้เจ้าของใหม่เมื่อไหร่ นี่คงเป็นสิ่งที่แฟนบอลสนใจมากที่สุดแล้วว่าเรื่องมันจะไปจบเมื่อไหร่ บรรลุข้อตกลงกันตอนไหน และสุดท้ายทีมจะได้ใครเข้ามาเป็นเจ้าของ ด้านเดอะเรนกรุ๊ปต้องการให้การยื่น bid เกิดขึ้นในช่วงกลางเดือนกุมภาพันธ์ และข้อเสนอเหล่านั้นจะได้รับการพิจารณา โดยสามารถทำได้ตั้งแต่ก่อนจบฤดูกาลนี้เลย แต่ก็ไม่ได้มีเส้นตายเหมือนฝั่งเชลซีในตอนนั้นเช่นกัน ฝั่งสแตมฟอร์ดบริดจ์ที่มันรวดเร็วเพียงแค่ 3 เดือนนั่นเป็นเพราะว่ามันจำเป็นต้องทำนะครับหากการยื่น bid ครั้งใหญ่นี้เกิดขึ้นมาหลังกลางเดือนกุมภาพันธ์ก็จะไม่ถูกปฏิเสธเช่นกัน ฉะนั้นเราน่าจะได้เห็นเกมยาวพอสมควร หากโชคดีทุกอย่างเคลียร์ทันปิดฤดูกาลจะมีเงินจำนวนมากให้เอริกเทนฮากช้อปปิ้งช่วงซัมเมอร์หรือไม่ โซเฮโคมองว่ามีความเป็นไปได้ขึ้นอยู่กับว่าสุดท้ายแล้วใครจะเข้ามาเป็นเจ้าของเช่นกัน ซึ่งเราได้เห็นกับตัวอย่างของท็อดโบลี่กันมาแล้วนะครับกับการใช้เงินในช่วงที่ผ่านมา ซึ่งก็มีความเป็นไปได้ที่เจ้าของใหม่จะพยายามสร้างชื่อตัวเองด้วยการใช้เงินทุ่มซื้อเพื่อซื้อใจแฟนบอลอย่างไรก็ตามนะครับถ้าว่ากันตามตรงแมนยูไนเต็ดก็เป็นทีมที่ใช้จ่ายในการซื้อนักเตะมากมายมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว ฉะนั้นไม่ว่าใครจะเข้ามาเป็นเจ้าของใหม่ หรือการซื้อทีมยังไม่เสร็จสิ้นแต่อย่างใดก็คาดกันว่าจะมีการเสริมทัพในระดับหนึ่งอยู่ดี เพราะในช่วง 5 ฤดูกาลที่ผ่านมาตัวเลขบ่งบอกว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นมีการใช้จ่ายสูงสุดเป็นอันดับ 2 ของโลกเลยทีเดียว เมื่อทั้งแมนยูไนเต็ดและลิเวอร์พูลประกาศขายทีมพร้อมๆกันสโมสรไหนจะเป็นตัวเลือกที่ดีกว่ากัน มันเป็นเรื่องตลกร้ายไม่น้อยเลยนะครับกับการที่ 2 ทีมที่ฟาดฟันกันในสนามมาอย่างยาวนานเป็นคู่แค้นกันมาตลอดก็ยังต้องมาสู้กันในเรื่องนี้อีก และแน่นอนว่ามันส่งผลไม่น้อยต่อกระบวนการการยื่นซื้อของทั้งสองฝ่ายข้อได้เปรียบที่เกิดขึ้นจากฝั่งลิเวอร์พูลก็คือแอนฟิลด์กำลังอยู่ในขั้นตอนการพัฒนาแล้ว สนามซ้อมของพวกเขาก็ใหม่เอี่ยม ดังนั้นการลงทุนที่จะเป็นในโครงสร้างพื้นฐานจึงน้อยกว่าทางแมนยูอยู่มาก นั่นทำให้ฝั่งหงแดงน่าจะเจรจาเรื่องตัวเลขได้ง่ายกว่าด้วย ในทางตรงกันข้ามนะครับยูไนเต็ดมีโครงการระยะยาวต่อคิวรออยู่เพียบที่จะรอให้เจ้าของทีมคนใหม่ควักเงินบำรุงทางฝั่งเจ้าของปัจจุบันเองก็หวังฟันเงินจากการประกาศขายครั้งนี้เป็นการทิ้งทวน จากการให้ข้อมูลของโซเฮโคทั้งหมดทั้งมวลได้ข้อสรุปที่ว่าการเข้ามาเทคโอเวอร์สโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นอยู่ในกระบวนการรอผู้ลงทุนจากหลายๆฝ่ายยื่นข้อเสนอเข้ามา ซึ่งก็อยู่ที่ครอบครัวเกลเซอร์ว่าจะตัดสินใจจับมือกับใคร ซึ่งการที่จะเลือกจับมือนั้นก็ต้องอยู่ภายใต้เงื่อนไขที่ยอมรับได้ หลักๆ คือเม็ดเงินในระดับที่พวกเขาต้องการ รายละเอียดอื่นๆ เป็นเพียงเรื่องปลีกย่อยที่ไม่ใช่ปัจจัยหลักขณะที่ฝั่งผู้ลงทุนก็น่าจะคิดหนักอยู่ไม่น้อยนะครับกับการเข้ามาแล้วมีค่าใช้จ่ายรออยู่มากมาย ซึ่งถ้าตามรายงานก็มากกว่าพันล้านปอนด์แน่นอน ซึ่งก็อยู่ที่พวกเขาแล้วว่าจะมองเรื่องรายได้ที่จะเข้ามา มันคุ้มค่าหรือไม่กับการลงทุนไปก่อนหน้านี้กำหนด deadline ไม่มีแม้ว่าจะมีการกาปฏิทินเอาไว้ว่าจะเปิดให้ยื่น bid เข้ามากลางเดือนกุมภาพันธ์ก็ตาม ถ้าได้ข้อเสนอที่ดีและรวดเร็วก็อาจจะได้ข้อสรุปเร็วขึ้น แต่ถ้ามัวแต่ยื่น bid กันไปกันมาและยังไม่ได้ตามที่เกลเซอร์ต้องการก็คงยืดเยื้อกันไปยาวๆเลยนั่นแหละครับ กาตาร์ สปอร์ต อินเวสต์เมนต์จะกลายเป็นเป้าของแอมเนสตี้กับดราม่าเรื่องสิทธิมนุษยชนภายในประเทศ ฉะนั้นแมนยูไนเต็ดและแม้แต่ลิเวอร์พูลเองที่ก็มีข่าวต้องคิดให้หนักๆถ้าจะจับมือกับนาสเซอร์ อัล-เคไลฟี่และกับการที่ลิเวอร์พูลเป็นอีกหนึ่งสโมสรที่เปิดขายทีมอยู่ในตอนนี้เท่ากับว่าส่วนหนึ่งก็จะมีการแย่งคู่แข่งกันเองซึ่งนั่นก็จะทำให้ดีลของแมนยูไนเต็ดและตระกูลเกลเซอร์เสียเปรียบไปอีกเล็กน้อยเพราะถ้าหากผู้ลงทุนไม่ได้เฉพาะเจาะจงว่าจะต้องเป็นแมนยูไนเต็ดก็สามารถหันไปหาลิเวอร์พูลได้ทันทีหากข้อเสนอต่างๆมันคุ้มค่ากว่าและนี่คือเรื่องราวต่างๆในการเทคโอเวอร์สโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่เกิดขึ้นในตอนนี้คุณผู้ชมอยากให้มันเป็นอย่างไรล่ะครับอยากเห็นกลุ่มทุนไหนเข้ามาเป็นเจ้าของใหม่สามารถคอมเมนต์แลกเปลี่ยนมุมมองกันได้เลยนะครับ หากท่านใดมีข้อสงสัยหรืออยากติชมและเสนอแนะสามารถเข้ามาคุยกับเราได้ที่คอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับเพราะทุกวันคือฟุตบอล FootballMax